สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้โอกาสเนาะพี่น้องมานั่งเรือเล่นอยู่แม่น้ำคลองเนาะ ฝั่งตรงข้ามพู้นพี่น้อง
ไป
ก็สิเป็น
ไปจะนี่นะ
บ้านนาสีดาเนาะ บ้านนาสีดา ชานุมานนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ชานุมาน นั่งเรือสิไปปลูกมันอยู่คลอง
แม่มาทำไม
เดี๋ยวทางสวนเรียกว่าน้ำมัน
อันนี้ไม่ได้ลง
ฝั่งไทยพี่น้อง บ้านนาสีดา อำเภอชานุมาน
มาแล้วพี่นะวันนี้ก็ยังสวนได้
ใส่มาปลูกในนี้
โอ้ค่ะไปปลูกแปลงนึงก็ดีแล้วชวนเขาจะถามอะไร
ใช้สวนแม่ไข่กกอ่ะ นี่บ่จะมันเป็นนี่บ่
พวกในป่าเล่านี่แหละ
นั่น
บ่แม่นหกนะบ่จัก
ป่าเล่าพี่
ไปที่ทางบาด
เจ้ามันละค่ะ
บ่ไหวเนาะ
มาก่อนนะลงตาตาดิ บอกคุณอ่ะแม่มาเนี่ย อุ้ยหกมันจะตายเลย มันหก
ไอ้นี่งมหอยแถวนี้ตื้นๆเลย
แต่ว่าแล้วนี่เลยเขาไปอาดว่าตาม เอออ่านลงมา เดี๋ยวหอดกงตามตานี่แล้วลงมาพี่ จากการทั้งก็เย็นค่ะ ทั้งก็เย็นกับหกขนาด
ไว้มาทางสวนไปเลยเรา
เนี่ยอาด แม่เอ้ยแล้วของเรา ตอนแรกปลูกข้าวโพดไปไม่รับปลูกเลย
ตะกี้หกหกเลยเรามาทางเป็น
เขาลากกระดกกระเดียดจะไม่ได้กิน โอ้ไป
ชมบรรยากาศธรรมชาติพี่น้อง
เราเห็นหัวใครเนาะก็เป็นเห็นสวนกันเนาะ
ไม่ได้
หลักประตู
เจ๊อ่อนดูเจ๊ไม่ได้อ่อนหาหรอก แซ่บ เลยกี่เล็กงามงามเลย
โอ้ย เอามือแกงแรงนะกว่า
ในสวนจุเจ้าน่ะคือหกแพะ สวนใช้จะคือหก
<laughs>
สวนกับเจ้าคือแปลน
แล้วก็ตาย
บ่แม่นอันนี้บ่สวนสิมาปลูกนะ
สวนกับเจ้าปลูกแล้วแล้วคือแปลนมันก็เจ้าทางเนาะเพิ่นมาหกกระดาษ
อันนี้บ้านเราก้า บ้านเราก้อยมันแล้วมาปลูกที่บ้านเราก้อยนะอันนี้นะตื้นยังโอ้ยจะละลายแล้ว บ้านเราก้อยไม่ได้รักเขาน่ะรักเราเนี่ยบ้านเรา บ้านน้องก้อย
เพิ่มมันยังไม่ออกไป
ว่ามันออกไป เนี่ยบัวปลูกเป็นนี่มั้ง
แต่มันมา
อ่านว่าพ่อมันปลูกอยู่บนราง มันอยู่รางอยู่ตัวที่เดิน
ไปเตะมา
กะมาก็จะไปใส่
ไปจะมาพูดไปพ่อว่าจ้าอย่างแม่เอ้ย ไปลูกก็ไปเลย ตามเดียว
สวนจะไปตะปลูกโอ้ยคือหกแท้น่ะทางดอนน่ะ ดอนนอกน่ะคือหกแท้
เออ ปลามันแช่
ถ้ามาทางแล้วบ่
โอ้ยบ่คือบ่บอกจะฝากโบมาน่ะโอ้ย
โอ้ยหาแต่บ่อยมาปลูกมันอยู่นี่นี่
เอามาเป็น
อืม <laughs> สรุปแล้วมันแปลหรือมันถูกป่ะนี่
กระบอกเลยนะเบิ่งน้ำตาเราวิทยาเลยว่า ลึกปลูกผัก
แถวในโว้ยเบิ่งดูแถวในน่ะ
ทางได้เลย
เป็นบ่แถวในน่ะ คือหกแท้
โอ้ยแฟนเราเผาเลย
เอาแถวใด
ไม่ไหวไม่ไหว
ฮะ
ไม่ไหว
คือเป็นชานอยู่ไหนทางในน่ะ
ไม่ไหว
ในใช้สวนเจ้าหนูคือหกเทะ
โอ้ยน้ำ บ่ทันได้บุกเลย
บกบกแท้นี่นะหกแต่ได้มาอย่ามาแกล้งชื่อบ่ได้เป็นตาเบิ่ง
โอ้มันยังไม่ได้บุกพ่อมึง น้ำยังบ่บุก ปลูกบ่ได้ดอก
จับไว้นี่งาไม้น่ะ
ปลูกบ่ได้น้ำบ่บุกขนาดนี่นี่กระติกข้ามันเป็นน้อง
ใช่วางทึ่งนะมีอยู่
ใช้
วางน่ะก็เห็นอยู่เป็นนะ
เป็นก็ไปทางปลูก
มันเป็นฉาดก้านเลย
ว่างไรเดี๋ยวนี้ ข้างนะ เออกันนะ
พายถอยออกมาพี่
ห่วย พายนี่ก็พายลง
พายลง
เออ
ผู้พายเฮือก็เป็นเฮ้ยหายบันหายบ้านโคกพายเฮือ
ไอ้บ้านสู้
เนาะอภัน
หมุนบ่ลูก
พายออกตีขึ้นนี่
พายออกมา นี่คือทงอันทงยางบ่คือโผล่มีดคิดเลย
เดี๋ยวจะเอาพาย
เออ
เออพันเราเป็นเด้อ
เอาสิคัดแค่เหรอ
เฮ้ยปักพึ่ง
เป็นตาสิบ่รอด
เล็ดมาแม่ไหม
ก็ถึงมันได้มีนะ
นั่นๆเล็ดมาเล็ดมา
ลุย
เอาแม่ยาย
เอาปักพึ่ง โดดลงไปเรียบร้อยเลยบ่ได้รู้ขึ้นมา จะเรียบร้อยไปทางไหน
เรียบร้อยบ่ปลา
ไม่ปักพึ่งเลยคนเรียบร้อย ฟังให้ดีเลย
ดอกมันจะเป็นงามแต่นั่นนะ
ไม่ใช่
เล่น
อะไรนะ โดด
ดอกเนี่ยดอกอันนี้ก็เถ่าเลยนะ
เพื่อต้นไม้มันบ่ทัน
เครือต้นไม้มันคือบ่ได้กิน
เอา
พายไปไว้ไปดมนะพายไปเฮือนน่ะไปดม
มันไปดมพิสูจน์
บ่แล้วงั้นเครือต้นไม้ก็ได้กินแหละ กายสำนี
โอ้ย
วนไอ้แบบนี้แต่หกของเขาเลยเขาเห็นอยู่ปีมันเป็นเนาะ
เอาได้ก็เขาบ้าเลยเดี๋ยว
ทุกคนเพราะว่า
3 ปีก็บ่ได้เฮ็ดเทื่อหนึ่ง
ไม่
บ่เคยทางจะเถื่อจะเป็นคือเขา ก็บ่แม่นแน่เลย
บ่ยายสวนเจ้าน่ะ3 ปีมาเฮ็ดเทื่อหนึ่งบ่ อ่ะดมเบิ่งแหน่เออพัน
เอาเข้าป่าเด้อป่านี่ระวังได้ นี่บ่
เอาไอ้พัน
เรื่องวัดอีก
อุ้ยลมพอดีเพียงหัวเข่าเลยเนี่ย
มันลุ่มบ่
ไปปลูกอยู่สวนฮะผมไป
ทางไหน
สวนเฮาสวนใต้ก็ได้มีสวนเทิงก็มีปลูกโลดสวนใดก็ได้ได้ยินอันแม่อีบอยว่าสวนทะเลนะคัก
<laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย
ไหน
อิหยัง
นี่ยัง
อืมปลาอะไรนั่น
ขี่เฮือนเหลน
เหือออกไปได้จะเหี่ยว
เออ
ปลูกบ่ได้บ่ได้นี่
อ๋อ
นั่นก็ ตัวเรากันนั่นก็ได้
เอาเลย
ออกบ่ได้ ผู้เขาเจ้าหาปลาผู้
โอ้
เออพัน เออพันไปฮ้อนหันเจ้าก็ไปหาปลาเด้อเออพัน
ปาดมาโคตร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 
มาหาปลาบ่เลย นี่
เนี่ยมาตัวคอเนี่ยชู ชูไปซื้อแล้วไหมน่ะ
เป็นยัง
มาตัวคอ
ต้มอยู่หันก็กินท่านได้เบิดอยู่
ตัวคอได้มากมันตัวแย่ที่
มามีนาลงปลูกนี่นะ
ของไอ้น้อง
ขึ้นได้เพราะนั่นน่ะ
ถามเขาจะลองเอา
เออป้องป้องป้องพักกระโดดน้ำพักกระโดดน้ำอยู่พักกระโดดน้ำ
โอ้ยปลากระโดนน้ำอีกแล้ว นี่น่ะนี่ปลูกแถวนี่น่ะนี่
เอาง่ายนะได้
เออเอาเมื่อปล่อยพี่น้องมาละลายแต่เราได้จักน้อยตัวน้อย แล้วก็แล้วหลุด
เอาเบิ่งน้ำหัวเบิ่งเอาซื้อนะพลังเอาเงิน
เอาเราออกมาตัว
เอาเงินมันกูโลกคำมันบอกว่า
หมอได้มาให้ปิด
ขี่เรือ ส้มแม่น้ำคลองพี่น้องเอ้ย
ลงคลองลงทางใด
ยาวแล้วมันไปปวด
หน้าเราก็มีทาง
ไอ้ ได้บ่
ขึ้นได้เพราะเฮือนนี่ จักแล้วอะไร เลี้ยงต่อจักแล้ว
ขึ้นได้เพิ่นได้เลย
พักกระโดดน้ำแต่ก้าวมันมีไม่มีหม่องไหนวะพักกระโดดน้ำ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 
มาครั้งแรก
เดินเด้อ
<laughs> ลบเอาไผเอามันเด้อ <laughs> ลบเอาไผเอามันเด้อ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อไม้ทางขาเด้อ
อ๋อยังจะได้มาขอมาขอนี่กูฮักกัน
<laughs> ว้าวให้แนมอยู่
ยับไปเกียบแม่มัน
เอาลำใหญ่ๆน่ะจะได้เอามาปลูกนี่คืนแล้ว
เออนิดเดียว
ขามาจะเอา
มันทางเปรี้ยวขนาด
มาบริมาทางนี้ได้
อย่าปลูกเลยไม่เป็นได้
มาออกบ้าน
เออนี่นะนี่บ่แม่นสวนเฮาบ่
อันนี้มันว่าน่ะนะ
โอ้ยพี่น้อง
รถเจ้าเราผมเห็นผมคน
ชวนเพิ่นแหละบ่พากันทาง
พามมาพาม
มันบ่ทันได้แก่
โอ้ยหลายเด้อมะพร้าวพุ่นน่ะ
มันบ่ทันได้แก่
เฮ้ยครับผม
<laughs>
เห็นลายตาย
ขี่เรือชมบรรยากาศ แม่น้ำคองพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศเนาะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดติดตามกดรับชมเนาะ ขอบคุณหลายๆ พบกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี